สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับหนังที่ผมจะ reaction ในข่าวนี้นะครับคือเรื่อง Hacker A.k.a Anonymous นะครับผม ซึ่งเรื่องย่อคร่าวๆที่ผมไปอ่านมานะครับ ก็เหมือนกับว่าไอ้แม่ตัวเอกเนี่ยตกงานนะครับ ซึ่งตัวเอกเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบเหมือนไปแฮกธนาคารน่ะคงเป็นแบบไปแฮกเอาเงินออกมานะครับผม แต่ เขาบอกหนังเรื่องนี้นะครับ มัน based on true story นะ แล้วก็แบบ based on true story Anonymous อะคือเป็นแฮกเกอร์ชื่อดังอะซึ่งผมว่าแค่นี้มันก็น่าดูแล้วนะ ว่าแบบนักแฮกเกอร์แบบ อันดับต้นๆของโลกอะแม่งเอามาทำเป็นแบบเอามาทำเป็นหนังอะเราไปลองดูตัวอย่างของกันดีกว่านะครับ ว่ามันแบบจะน่าดูแค่ไหนไปครับ Appropriate audience
We are Dark Web. You will not stop us. This is just the beginning.
Hacker will แฮกเกอร์21 ล้านเลยเหรอ
It all started with a small immigrant family. That's me, Alex Danielic. This costs $15,000. I sell for 10. Wrong. What's wrong? What's wrong?
I'm unemployed when I lose this house.
I can make this back.
Based on true story นะครับผม
I didn't want to cross that line, but corrupt bank, I'm gonna get punished. You having a rough day? Sorry, do I know you?
You might want to buy your watches.
I want you to appreciate the quality of the product that I'm bringing to you.
How much? All.
We made about 60 grand.
That's our high. Alone, we're just two dudes. A girl could always help.
If we can figure out a way to make money and cause chaos.
มันไปทั่วโลกเลยปะเนี่ย
Something wrong.
There's a problem here. Can you comment on the current market situation?
It's not like we're sending anyone a message or hurting the system. We're just making money.
So what do you want to do?
I want to cause a little chaos.
โอเค Action
Money is power.
It's not always about the money. Good thing going here, right?
มันเลยที่มึงใช้เงิน
They can do something. No, they can't.
How much is enough?
Okay?
To send a message to the system, you have to talk in terms of dollars and cents.
We're going to charge you with
แล้วเมื่อไหร่คุณจะหยุด
entry, cyber terrorism, credit card fraud on the federal level.
Money doesn't change people. It reveals them.
เงินไม่ได้เปลี่ยนคนนะครับ แต่เงินเผยสันดานที่แท้จริงของคน ดูเท่นะ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่าตัวเอกไม่น่าใช่กลุ่ม Anonymous นะ แต่คงเหมือนแบบ อยากเป็นแฮกเกอร์แล้วแบบอาจจะหลงผิด อาจจะแบบเหมือนแบบพอแฮกได้เงินมาก็กลายเป็นแบบว่าแฮกอีกเรื่อยๆจนไม่รู้จักพอนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันก็เหมือนขึ้นมาว่าแบบเมื่อคุณแฮกได้แล้วแล้วแบบเมื่อไหร่คุณจะพอเมื่อไหร่คุณจะหยุดอะไรเงี้ย แต่มันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับ Anonymous ตรงไหนเหมือนกันนะ แต่กลายเป็นว่าผมว่าตัวอย่างมันนานไปหน่อยนะ มันเหมือนแบบ มันผมว่ามันยาวไปหน่อยคือมันไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้อะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะผมว่าที่มันน่าสนุกเลยเพราะว่ามันจะพูดถึง Anonymous ไงแต่คราวนี้มันพูดถึงโคตรน้อยเลยโผล่มา2ช็อตก็เลยคิดว่าแบบ มันเลยทำให้ไม่ค่อยไม่น่าดูหรือเปล่าแล้วฉากแอคชั่นมันก็ยังน้อยนะครับ โหเสียดาย ตอนแรกก็หวังว่ามันจะน่าสนุกกว่านี้นะ ยืดไปนิดนึงอ่ะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าไงครับหนังเรื่องนี้น่าดูหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
With breaking and entering, cyber terrorism, credit card fraud on the federal level.